สำบายดีพี่น้อง มาเบิ่งรถไถสัปเหร่ออีกคันหนึ่งครับ นี่ ชุดบังโคลน ชุดผานหน้าอยู่พุ้น ชุดบังโคลนเพิ่นเอามาซ่อม ก็บ่แม่นนี่หว่า ชุดผานหน้ากับบังโคลนนี่บ่แม่นคันนี้ คันนี้อยู่
บ่ก็ไม่เป็น
อันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังครับ เพลาขางมันขาดบ่
เจ้าเฮ็ดแล้ว
อ๋อ เฮ็ดแล้ว
หางมันยกบ่ได้
โอ้ อู้ หางมันยกบ่ได้
หางมันยกบ่ได้ ถ้าก็ไปเฮ็ดขามัน
6610 ชุดผานหน้า คันนี้ได้อุปกรณ์เยอะเลยครับ
ไล่กินชา
เอาเสี่ยโบ๊ท ตัวนี้มันเป็นไอดีกลมบ่ ไอดีกลมตัวนี้มันเป็นของหยัง มันเป็นตัวใดนี่
6,000 บ่ 6,600 บ่
อู้ แบตใหม่ผมไหม โอ้ T5 เสื้อเรียบจังซี่บ่
เสื้อเรียบร้อย
อู้ ไดสตาร์ทก็ใหม่
มันจอดไว้โดน
เบาะก็ใหม่
มันจอดไว้โดนอยู่ครับ ใครใส่มา
เดี๋ยวถ่ายรูปให้สัปเหร่อ เขาเจ้ามาเฮ็ดยกหางใหม่ว่าซั่นเถาะ เบาะก็ใหม่ คันนี้เพิ่นว่าถ้าเพิ่น อันนี้เพิ่นว่าอุปกรณ์มันจักอย่างเสี่ยโบ๊ท
เครื่องปลูกบ่ กับหางสองอย่าง
มีเครื่องปลูกกับมีหาง
หาซื้อรถบ่
ครับ นี่บ่ครับ นี่บ่
มันก็บ่มีแล้ว
สัปเหร่อทักมาแล้วครับ ยางเต็ม
โอ้โหนี่ก็
นี่มันยกหางบ่ขึ้นเพิ่นเลยมาเฮ็ด
โอ้ย ไปหา บ่ได้จับปีนเนาะปะ บ่ได้ปีนเนาะ
หลังคา
คนไปหาปลายขามันไว้ล่ะ บิดไปทั่วทิศทั่วแดนก็หลุด ล็อกมันตัวบาด
คันนี้ได้เครื่องปลูกพร้อมได้ผานพร้อม แต่ว่าก็สีบ้านเพิ่นพุ่นว่ะ ยกหางบ่ขึ้นว่าซั้น กำลังซ่อม
หางมันขึ้นอยู่แต่ว่าขามันบ่ขามันนี่สิ
นี่เลย เดี๋ยวครับในตัวยาโป ของเขา
ผมก็เบิ่งรถไถบ่เป็นครับมามันเป็น ID กลม 6,600 ยางพร้อมใช้ครับรถพร้อมใช้งาน
เรียนมีก็ผลิตตามเจ้าที่ขีด
สลักใหม่ข้างหนึ่งสลักใหม่ โครงล่างยังบ่ดามครับ โครงล่างยังไม่มีดาม
ตอนนี้
ไหม
ใน
T5 ซื้อเรียบ ID กลม
มาคิวของเราครับ
หึ เอ๊ะ
เดี๋ยว
คันนี้รายละเอียดบ่รู้เนาะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่แหม
เรามาสอนเลย
ฮะ
เรามาสอนเลย
เพิ่นเอามาซ่อมไว้
โอ้ แท็กซี่นี่ก็บ่มีสวยวะ
ใช่
แท็กซี่
<laughs> คือเป็นแบบนี้
นะ
จักแล้วบ่รู้จักคือกัน จักสิเบิ่งหม้องใด
แท็กซี่เส้นเดียวตรงมันบ่มีสวย
เอ้า พวกระบบไฟหยังเขาเจ้าก็เฮ็ดใหม่ตั่วเสียบด เฮ้ย
พากัน โอ้ย
อ้างเบิดเอาเบิด
พากันอยู่ไสมาหาเบิ่งรถ
ครับ
พากันอยู่ไส
คือจั่งสายไฟมันรั่วหม้องนี้เดะนี่
ไอ้หลวงบัว
แม่งดังแก๊ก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 รถเนาะ มันต้องถอดแบตออกก่อนเนาะ ช่างเขามาเดินนี่ไหม
เจ้าก็ใส่ดีๆ อยู่เด้ล่ะ คุมมาบ่ายนำก้นแหล้วมันบ่รู้จักอะ
เจ้าของคนตาย
ของเพิ่นตายแล้ว คุมมาบ่ายนำก้นนี่แหล้วมาเฮ็ด ยกอันนี้แหล้ว มันยกมาขี้คามัน
บ่ฮู้ใจคือกันผู้เฮ็ดที่แรกเด้เนาะ
ขาบ่ทันได้ใส่แล้วพากันมายกมันแล้ว ยกกายตัวบาด
หิวข้าว
หิวข้าวบ่ หิวข้าวไปตั่วซั่นเฮา <laughs> ไปครับ ไป ไปต่อเฮา แล่นเบิ่งรถให้สัปเหร่อเขาว่ามันตกแปดอำเภอแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวให้ข้อยขึ้นก่อนแหม สัปเหร่อเอ้ย แต่ค่าน้ำมันนี่เจ้าต้องเสียให้ข้อยละ 30,000 <laughs> โอ้ คันนี้เบิ่งบ่โดนครับ เพราะว่ารถเขาเจ้าเอามาซ่อมอยู่ ไปไหนต่อเฮา หาจอดกินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ
กินเตี๋ยวนะ
หิวข้าวเลย เขาโทรมานำแล้ว กลับไปเอามอไซค์คืนเฮา
ครับ ครับผม โอเคครับ โอเค โอเค ครับผม ครับ
หันได้อีก
ลืมอวยไปทางพุ่นครับผม
โอ้ย เลี้ยวรถผิดทางเลยแหม เงือดไหล ขี่รถอยู่นี่ตั้งแต่เช้าจนว่าสิค่ำล่ะ <laughs> หารถสัปเหร่อได้สองคัน
สิซื้อก็ซื้อเด้อ
เออ สิซื้อก็ซื้อเด้อ บ่ซื้อสิทธิ์เสียโบสเด้
สาธุ
ไปต่อ ไปหากินก๋วยเตี๋ยวนะ หิวข้าวแล้ว จะว่าจักโมงแล้วนี่ สิบ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับ
ขนมสองสอบ